But if you need me, let me know.
สวัสดีนะผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hitman นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเป็นนักฆ่าหัวโล้นจอมอหังการนะครับผม วันนี้เป้าหมายที่เราจะมากำจัดนั่นคือคุณมาโกอาเบสตินะครับผมถ้าผมอ่านชื่อถูกนะ ตอนนี้เราอยู่ในประเทศสเปนนะครับผมเมืองอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนั้นคือเป้าหมายของเรานะฮะ เราจะมากำจัดเขาด้วยวิธีตามแบบฉบับนักฆ่านะครับผม โอเคฮะ นะแต่งตัวแบบนี้ใครๆก็ไม่รู้ว่าเป็นนักฆ่า เชื่อผมเซ ผมดูผมยังไม่รู้เลยเป็นนักฆ่าใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มีงานคอนเสิร์ตด้วยครับผม โอ้ย
Didn't you see me there?
โอเคฮะเราจะมาทำตาม object กันนะครับผม อยู่นี่ก่อนเลยฮะ
Abbiati, eager to play man of the people,
อ๋ออันนี้
is throwing a political rally for Sapienza's young,
อาเบีย เขาชื่ออาเบติ ใช่ไหมฮะอาเบตินะครับผม
Panem et circenses. Though it might seem lavish, Abbiati knows where to cut costs, so no one will notice and has therefore hired his nephew's company to set up the stage.
โอเค เราต้องไป ทำให้เขา ขึ้น stage นี้นะ ครับผม ถอยถอยครับถอยครับขออนุญาต
It's a company with a checkered past,
ครับโอ้ยจดหมายขอโทษครับ
so I'm sure safety is not top of their list.
มอง รู้ว่าเขามองตามเรามา นะครับสวัสดีครับผมครับ
That is your target, Marco Abbiati.
เราลงไปตรงนี้ได้หรือเปล่าฮะ ต้องได้อยู่แล้ว นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวครับดูความสวยงามซะก่อน โหบอกเลยโคตรสวย Good evening Mister Betty I have love about อะไรอ่านไม่ทัน ไปครับ เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเข้าได้เข้าได้เข้าได้ โอเคเราเจอคนที่เราต้องมาปลอมตัวแล้วนะฮะ ทำไงเขาดีล่ะ ต้องหลอกล่อให้เขาเข้าห้องน้ำใช่ไหมโอเคมีเหรียญนะ ผมมีอุปกรณ์พร้อม โอเคโอเค เข้าไปคนเดียวพอนะขอร้อง เข้าไปเลยโอเคดีมาก ถูกปิดโอเค เราจะไม่ทำให้เขาตายนะจะให้เขาสลบไปเท่านั้นพอนะครับผมโอ้คนนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรานะฮะโอเคเราปลอมตัวเรียบร้อย เก็บเหรียญด้วยนะครับผมไงฉลาดล้ำวะโธตอนนี้นิ่งๆนะจะมีคนมาเปิดประตูหรือเปล่าฮะไม่น่าจะมีนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ไงใครๆก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นผมอ่ะยิง เมื่อกี้นี่คนนั้นมันมีผมนะคนนี้มีหัวโล้นนะไม่มีใครจำผมได้หรอกผมบอกเลย มีป่าวะมีฮะมีคนหนึ่งฮะเป็นจุดๆขึ้นๆนะผมจุดขาวๆขึ้นนะ โอ้โหเสียงโคตรดีอ่ะเป็นนักร้องที่ไหนครับเนี่ย โอเคสวัสดีครับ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  ผมเพิ่งทำงานใหม่ผมเด็กใหม่ครับผมเพิ่งทำงานครับ ไม่เห็นจะเห็นขอร้องโอเค เฮ้ยเราเราเราต้องการไขควงป่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ อย่าเห็นใจเย็นนะพี่นะ โอเคเจอแล้วฮะอยู่นั้นฮะ โอ้โหไอ้คนนี้เขายืนสูบบุหรี่อย่างนี้ทำไงเนี่ย <laughs> ผมต้องทำไงกับเขาดีเนี่ย โอ้นี่ไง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 ตัวไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้อง turn off อันนี้ อ้าวกดทิ้งเหรียญเฉย turn off ดีวะ โอเค turn off แล้วนะฮะ อ้าวไอคนนี้สงสัย what the fuck ผิดที่นะผู้ชมแต่เออโอเคมันไปแล้ว เออเออเอออย่าเพิ่งสงสัยใจเย็นใจเย็น ขอหยิบกล่องกันเลยเราก็สงสัยพร่ำเพรื่อนะคนเราอะ ผมว่าเราหนีออกทางนี้ดีกว่า โอเคเนียนๆครับเนียนๆไป โอเคอันนี้เราก็ไป เอาอันนี้ไปไขลำโพงนะฮะ เดี๋ยวครับ จะเห็นไหมเนี่ยโอเคไม่เห็นเนาะ มันมีโอกาสเห็นไหมเนี่ยโอ้มันมันมันซ่อง iPad อยู่ไม่เห็นไม่เห็นโอเค เก็บนี้ด้วยโซดานะครับผม โอ้อันนี้มันเห็นแน่เลยถ้าอันเนี้ย งั้นผมต้องทำแบบเดิมนะฮะทำให้มันสงสัยนะผมว่าใครไปปิดอันนี้วะ turn off โอเคปิดแล้วนะครับ จะเอาทางไหนนะมึงจะมาทางไหนเอาทางไหนเอาทางไหนเอาทางนี้โอเคเราก็ตีเนียนเดินทางนี้ไงฉลาดฉลาดล้ำครับ ไม่มีใครเก่งนะผมแล้วแหละเป็นนักฆ่าที่เก่งสุดในโลก โอเคครับเราปล่อย โอเค น้ำลงมาแล้วนะฮะแล้วทำไงต่อฮะเนี่ย อ๋อเราต้องไปตรงนู้นนะ โอเค ต้องมาที่ตรงนี้นะผมแล้วก็มากดนะฮะกดได้เปล่ากดได้เลยนะผม turn on ปึ๊บ โอเคฮะแล้วก็ต้องรอคุณอาเบสติ ขึ้นเวทีนะผมซึ่งมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูผลงานเรานะฮะว่า เราจะทำได้ยอดเยี่ยมแค่ไหนกันเชียวนะฮะ ไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องรู้จักผมหรอกเมื่อกี้ผมเพิ่งเดินเดินชนไล่ไปเองผมเป็นพนักงานที่นี่เอง เฮ้ยเขามาทางนี้ว่ะทำไมเขามาทางเนี้ยเขามาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
Look, I'm, uh, I'm sorry, Mark, but there seems to be a problem upstage. You can't go on.
อ๋อเขามาคุยตรงนี้ฮะแล้วมันออกไมค์ครับผม
Marco, I think I left the mic.
เอาเลยครับคนโห่ร้องแล้วครับผมคนเริ่มโห่เขาแล้วนะฮะ มันออกไมค์ฮะเขาไม่รู้ตัวนะผมผมตีเนียนเป็นพนักงานก่อนนะครับผม แม่สายไฟเยอะเจียวนะฮะ
Good work, forty-seven.
โอเคครับ
Let's see if Abbiati can talk himself out of this.
อ้าวแค่ นี้เองอ่ะ จริงไหมเนี่ย ฮะไม่ต้องฆ่าแล้วเหรอครับ ตายแล้ว อ๋ออ๋อนี่ไงขึ้นเวทีแล้วนี่ไงเขาตายแน่นอนฮะตรงนี้มันช็อตนะครับผม โอเคภารกิจต่อไปผมแค่เปิดไอ้เครื่องอันนี้เท่านั้นนะฮะ เปิดปุ๊บมันก็จะ นี่ไงฮะเรียบร้อย เป็นมนุษย์ไฟฟ้าไปในทันทีนะครับ ล่วงไปแล้วครับผม mission complete ครับไงโคตรง่าย
Target down.
เป็นการเป็นท่าตายที่ยอดเยี่ยมมากครับ ดูนี่ฮะท่านผู้ชมฮะดูดูท่าดูท่าเขาซะก่อนนะครับผม เป็นการ ตายที่สุดยอดจริงนะฮะโอเคเราไปเปลี่ยนชุดกลับไปเหมือนเดิมกันครับผม ไง นี่โถเนี่ยรักฆ่ามืออาชีพ ไปเร็ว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  เปิด แล้วเราก็ขอชุดคืนนะฮะ เรียบร้อยเนียนกลับบ้านได้ทำงานสำเร็จ ไปฮะกลับบ้านกันเลยนะครับผม ขอโทษครับเหมือนเมื่อกี้เดินชนไหลทางออกข้างในเอ้ย ทางออกทางออกอยู่ไหนวะทางออกอะออกทางนู้นนะโอเค ถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับรีบครับผมรีบกลับบ้านนะครับ ถอยนะครับถอยนะผมถอยครับ ถอยไปถอยไปถอยไปอย่ามายุ่งกับผมอย่ามาอยู่กับกุ้ง โอเคครับ กลับบ้านแล้วโอ้สบาย mission อะไรไม่รู้โคตรง่าย ไม่น่าจะมีอะไรง่ายเท่านี้แล้วแหละฮะ อ่าทำไมออกมาได้ไม่มีกุญแจอีกต้องหากุญแจโอเค กุญแจกุญแจ กุญแจจะอยู่ที่ใครได้ฮะน่ะ หากุญแจก่อนนะครับผม ผมว่ากุญแจก็อยู่แถวนี้นะเดี๋ยวถือกระป๋องน้ำอัดลมมาด้วยเพื่อความเนียนว่าเราเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นนักฆ่านะครับผม ดูยังไงก็ไม่รู้ว่าเป็นนักฆ่าดูเดียวโถ ไม่มาได้ยังไงศพเขานะครับผมลากอย่างนี้เลยล่ะ ทุกคนดูตื่นตกใจ หาก่อนครับกุญแจมันอยู่ที่ไหนได้ เอ๊ะกุญแจมันอยู่ที่ไหนได้ครับท่านผู้ชม ไม่เอากุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าผมจำได้ว่ามันมีประตูทางเข้าห้องนี้นะครับผม ห้องนี้แน่เลยวะไม่น่าพลาด แต่แม่งล็อกก็ดีจะเข้าไงอะ โอ้ยออกทางนู้นได้ด้วยว่ะแหมมีทางออกหลายทางก็ไม่บอกมาโถ ปล่อยให้เดินหากุญแจแทบตาย สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
Looks like the whole house is locked.
สวัสดีนะครับผมครับคุณพี่ครับผมจะไปแล้วนะครับเจอกันครับ ไปละไอ้พวกโง่ ไปแล้วครับออก mission
Work forty-seven.
เรียบร้อยครับผม
The money has been wired to your account.
เป็น mission ที่ง่ายที่สุดที่ผมเคยทำแล้วนะครับผมอันนี้มันจะง่ายได้ขนาดนี้วะ ใช่ไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับเอาไว้เจอกัน part หน้านะผม part นี้ขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ขออภัยเรื่อง Resident Evil ด้วยนะผมที่ผมเล่น demo ได้โง่ที่สุดแล้วที่เคยมีมานะฮะโอเคครับไว้เจอกัน part หน้าผม part นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ